เมื่อวันที่ 22-23 สิงหาคมที่ผ่านมา ที่ห้องประชุม 801 อาคาร 8 กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ นายแพทย์ปิยะ ศิริรักษ์ รองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ ฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการป้องกัน และระงับอัคคีภัยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานภายในอาคารกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม ได้รับความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการป้องกันอัคคีภัย และให้มีความพร้อมรับสถานการณ์หากเกิดขึ้นจริง โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมกว่า 100 คน
เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วมันเกิดจากจุดประสงค์ของผู้จัด ที่อยากให้เป็นประโยชน์ ดังนั้นการจะเป็นประโยชน์ได้เนี่ย มันต้องเกิดจากองค์ประกอบทั้งหลายร่วมกันทำงาน ไม่ใช่จัดงานดีแล้วประโยชน์จะเกิดขึ้นเลยไม่ใช่ ไม่ใช่วิทยากรเก่งปุ๊บประโยชน์จะเกิดขึ้นเลยก็ไม่ใช่ ยังจะต้องอาศัยความร่วมมือทั้งการจัดการที่ดี วิทยากรที่มีความสามารถและที่สำคัญคนเข้าร่วมอบรมที่ตั้งอกตั้งใจครับ
แล้วขาดึงปล่อยไป ปลดกระบอกฉีดออกมา เวลาจับให้จับตรงนั้นจับ ตรงนี้ให้จับตรงนี้ไม่เรียบไม่ลื่นไม่หลุดมือมันจะมี
นะครับกฎหมายกำหนดว่าเราต้องมีการฝึกดับเพลิงขั้นต้นระยะเวลาประมาณ6ชั่วโมงและอีก1วันก็จะมีการซ้อมอพยพหนีไฟ อย่างน้อยปีละ1ครั้งนะครับเพื่อให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยได้ใช้ถังดับเพลิงเป็น นะครับ เมื่อดับไม่ได้จะมีการซ้อมอพยพหนีไฟ เราก็จะต้องมีการเดินเร็วห้ามวิ่งไปลงที่จุดรวมพล แล้วจะสมมุติสถานการณ์ว่า มีผู้ติดอยู่ ไม่สามารถที่จะ ลงมาได้ก็จะมีทีมเข้าไปค้นหาและเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัย แล้วมีการปฐมพยาบาลและก็นำส่งโรงพยาบาล แล้วก็เราก็จะมีการสรุป นะการฝึกซ้อม
การฝึกซ้อมอพยพหนีไฟเสมือนจริงนี้ทำให้บุคลากรกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์มีความรู้ความเข้าใจเกิดความตระหนักถึงอันตรายที่เกิดจากอัคคีภัยมีการเตรียมความพร้อมรองรับเหตุการณ์ตลอดจนสามารถปฏิบัติตามแผนการป้องกันและระงับอัคคีภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพจัดโดยฝ่ายบริหารงานทั่วไปสำนักงานเลขานุการกรมและได้รับการสนับสนุนวิทยากรและอุปกรณ์การฝึกซ้อมจากฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครนนทบุรี